โอเค วันนี้เรามาอยู่ที่งานประกาศนะครับนางร้ายไทยแลนด์รอบ final นะ เราจะรู้แล้วว่าตกลงเนี่ยใน 3 ทีมใครจะเป็นผู้ที่ชนะนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศข้างในนะครับ แล้วก็มาดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ได้รับตำแหน่งนางร้ายไทยแลนด์ครั้งแรกเนี่ยจะเป็นใคร ก็เดี๋ยวติดตามดูนะครับบรรยากาศข้างใน เจอพี่แก้มบุ๋มด้วย
แรกของประเทศไทยครับ และผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ นางร้ายไทยแลนด์คนแรกของประเทศไทยคือ น้อง ชมพูครับ ยินดีด้วยกับทั้งน้องชมพูและควีนเบนครับ และครั้งนะครับต้องขอเชิญคุณนงรักครับมา 20,000 บาท ให้กับนางร้ายไทยแลนด์คนแรกของประเทศ